ามหนองจอกครับเป็นเกมระหว่าง BEC เทโรศาสนาซึ่งแพ้มา 2 นัดติดครับพบกับ TTM สมุทรสาคร 11 นัดยังไม่พ่ายแพ้ต่อทีมใด ก่อนเกมการแข่งขันมีการยืนไว้อาลัยนะครับให้กับแฟนบอลของ TTM สมุทรสาครที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุมาก่อนหน้านี้ในเกมที่ TTM เสมอกับแบงคอกยูไนเต็ดไป2-2 เกมในครึ่งแรกนะครับ BEC เทโรนั้นเล่นได้ไหลลื่นกว่าครับจากประการประสานงานกันอย่างยอดเยี่ยมอานนท์สังสะน้อยครับล้มตัวยิงลูกนี้ให้กับ BEC เทโรศาสนาขึ้นนำไปก่อน1-0ในนาทีที่ 10 จากการเปิดให้ของจักรพันธ์แก้วพรหมนะครับและอีกเพียงแค่4 นาทีครับกองเชียร์ของ BEC เทโรศาสนาได้เฮกันอีกครั้งหนึ่งจากลูกเตะมุมกิติพลปาภูงานครับเปิดเข้าไปทัศนาแช่มสะอาดครับเป็นคนจบสกอร์ทำให้ตอนนี้ BEC เทโรศาสนานำ2-0ในครึ่งแรก จากนั้นครับเข้าสู่ในครึ่งหลังนะครับเกมของ BEC เทโรศาสนายังคงไหลลื่นจากจังหวะการประสานงานครับเป็นนพพลปิตฝ่ายที่เติมเกมลุกเข้ามาก่อนตบเข้ากลางให้กับอานนท์สังสะน้อยครับยิงลูกนี้เข้าไปเป็นประตูที่2ของเขาในเกมนี้แล้วก็ทำให้อานนท์สังสะน้อยนั้นขึ้นมาครองตำแหน่งรองดาวซัลโวแล้วที่9 ประตูนะครับไปฟังเสียงของตะวันครับโค้ชของทีม BEC เทโรศาสนาหลังจากจบเกมนี้กันครับ
ก็ธรรมดาแล้วต้องดีใจธรรมดาแล้วก็ดีใจกับลูกทีมด้วยที่คลายความกดดัน แล้วก็เรียกขวัญและกำลังใจความมั่นใจกลับมาแล้ว ทีนี้ก็แมตช์หน้าแมตช์ต่อไปก็คงจะเล่นด้วยความสบายใจและมั่นใจมากกว่านี้ น่าจะเล่นได้ดีขึ้น
แล้วแมตช์หน้าเจอกับอะไรสมุทรสงคราม
สมุทรสงคราม ก็คงจะเล่นเกมเดิมครับคือยังไงก็ต้อง3แต้มอย่างเดียวเพราะว่าเล่นในบ้านด้วย แล้วก็ขวัญกำลังใจมาแล้ว และทีนี้ทุกอย่างลงตัวหมดแล้วคิดว่ายังไงก็ต้องเอาชนะให้ได้
เอาละครับไปดูสรุปการแข่งขันอีก3 คู่นะครับสมุทรสงคราม FC ครับทีมอันดับ 10 ของตารางพ่ายต่อราชนาวีระยองทีมอันดับ 14 ไป0-3นะครับศรีราชา FC ทีมจากโซนท้ายตารางครับก็พลิกเอาชนะบางกอกกล๊าสทีมอันดับ 2 ของตารางไป2-0ครับแบงคอกยูไนเต็ดทีมอันดับ 7 ก็พลาดท่าพ่ายกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคทีมอันดับ 11 ของตารางไป0-2วันนี้ครับมีการแข่งขันอีก 4 คู่ด้วยกันนะครับก็ถือว่าเป็นคู่ที่มันๆด้วยกันทั้งนั้นครับโอสถสภาพบกับนครปฐม FC นะครับการท่าเรือไทยครับที่ช่วงหลังฟอร์มดีเหลือเกินพบกับจุฬายูไนเต็ดครับเมืองทองหนองจอกยูไนเต็ดพบกับ TOT FC นี่เป็นเกมดาร์บี้แมตช์นะครับแข่งขันกันที่ทันเดอร์โดมชลบุรี FC ครับทีมจ่าฝูง